ฝนตก ตาหน่อยไต่แมงพี่น้อง นี่ฮอนแมงเก็บเตา
ไปเก็บเอาของลุงใดครับ <laughs> ลุงใดแบ่งให้พี่น้อง ฝนตกฝนตกแมงจีซ้อนออกครับผม มันก็มีแมงร่วมพี่น้อง
แมงน้อยๆแบบนี้
แมงหน่อยๆก็มีแต่ว่าเราคัดออก ก็ได้คนละกำ แต่ว่าตาหน่อยบ่ค่อยกินดอก มีแต่แพรว่ากิน แมลง แพรว่ามักครับผม ขัวใส่รสดีเกลือรสดีแค่นี้แหละพี่น้อง
มันดีกับชูรส
รสดีกับชูรสกับเกลือแค่นี้แหละ หอมๆครับผมผู้ใดมักยอพริกไทยยอได้ อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมบ่ท่านสวัสดีพี่น้องอยู่ มื้อนี้มา บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่ให้น้องเมืองโดนแล้ว อ่ะ เตาถ่านเด้ออาจสิ
หัว
เลอะเทอะเนี่ย ดำเนี่ย หม้อมันหน่อยก็เตา ขัวกีซ้อน ทอดปลาทูขัวกีซ้อน อ่ะมีเมนูใดคอยติดตามไปเรื่อยๆครับผม มาแค่ว่าสิผัดบักเขือยาวบ่
จ้า สวัสดีเด้อจ้า พี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่ใส่พริกดอก
ใส่หมูสับลงไป
ปิดฝา
ผัดมะเขือยาว โอ้ มื้อนี้ลมดีคักพี่น้อง เบิ่งโลด อากาศเย็นๆ หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับผม ใส่เตาถ่านมันหอมเลยพี่น้อง
ปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาอบไว้ก่อน อ่ะ ปิดฝาไว้ครับ อบมันไว้ก่อน ให้มันสุก ได้แล้วบ่แม่
ได้แล้ว
ว้าว พี่น้อง เอามาปรุงรสเลย ป๊าด น้ำมันหอยอีแม่แม่ เป็นแกลลอนเลยครับ <laughs> ปรุงรสตามใจชอบ น้ำมันหอย ผงนัว รสดี อย่างละนิดละหน่อยครับผม น้ำตาล เอาความชอบของเรานี่แหละ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ เราก็ได้หนึ่งเมนูแล้ว ถ่ายเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้ว ข้าจะยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอา ใส่ใบโหระพาเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไปร้านข้าวแกงนี่เว้ย มีประจำเลยเมนูนี่ ผัด เขาเอิ้นว่า ผัดมะเขือยาวหมูสับนะ ร้านข้าวแกงมักมีครับผม แต่ว่าร้านอาหารตามสั่งบ่มีครับ ร้านข้าวแกงมี ต้องมีเมนูนี้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ ซิมเบิ่ง หอมน่ารับประทานมาก มีน้ำหน่อยๆ นึง
พอแล้ว
ถ้าใครชอบน้ำแฉะๆ ก็นี่แหละ ข้อยคิดฮอดหนังเรื่องนั้นเว้ย หนังเรื่องโป๊ะแตกแหม ของพ่อใหญ่หม่ำแหม ก็กับข้าวกองถ่ายแหม มีบักเขือนี่ล่ะ ชอบน้ำไหม ว่าซั่น เอาน้ำใส่ <laughs> เอามือ ชอบน้ำแบบแฉะๆ ไหม ว่าซั่น เห็นเอาให้พ่อใหญ่เทพกินแหม ข้อยมัก ตลกดี
พอแล้ว
อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวพบกันกับเมนูต่อไปครับ เมนูยาวๆ เลยครับผม มื้อนี้ อ่ะ น่ากินมาก โอ้ ลวกผักขมพร้อมพี่น้องมัน แล้วก็สิตำแจ่วกะปิครับผม ลวกผักก่อน สิลวกผักขาพร้อมนะ นี่ลวกผักขม สู่เมนูต่อไปครับผม ตำน้ำพริกกะปินะครับ จากเฮาลวกผักเรียบร้อยแล้ว โอ้ย กับข้าวมื้อนี้ จัดให้เต็มๆ เลย พี่น้องที่อยากเฮ็ดกับข้าว เลือกเอาว่าสิเฮ็ดเมนูใด ทอดปลาทู เอา เฮ็ดอีหยัง โอ้ ไหว้โบก ไหว้โบก <laughs> ไหว้โบก ไหว้โบก <laughs> ไหว้โบก เอา ไหว้โบก ไหว้โบก เดี๋ยวค่อยเล่น บรรยากาศมันเย็นอยู่เนี่ย <laughs> ไหว้โบกเสย เพิ่นบ่ได้ใส่กางเกง ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง วายบก <laughs> แต่ละมื้อนี่ตื่นเช้ามาอยากเล่นแต่น้ำครับผม
อิหยังแน่ล่ะเฒ่าเอ้ย
ตีนขึ้นน้ำดำ
จักข่อยเหยียบหยัง
เหยียบถ่าน ใส่กะปิลงไปครับผม กับข้าวเย็นนี้ คนดีคอยซับเหงื่อให้
โย
อิหยัง
แซ่บเด้นี่
ถามว่าเหนื่อยไหม เติมน้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่น
เดี๋ยวเราปรุงเครื่องเลย
ปรุงเครื่องเลย ตำง่ายๆ ตามสไตล์ของเจ้าของนี่แหละ โคกตาหน่อยมันโคกใหญ่เด้อพี่น้อง อาจสิเบิ่งหลงเหลงคือยังตำหน่อยๆ แต่ว่ามันโคกใหญ่นะ ก้นมันกว้าง ก็สิได้ประมาณถ้วยหนึ่ง โอ้ บักนาวขึ้นหน่วยหนึ่งสิวะ
น้ำบ่มีน้ำ บักนาวแพงแพง
เด้ นาวแพงบ่
อันข่อยซื้อมาเบิดแล้วบ่
อยู่
บ่มีน้ำเลยแหมเฮ้ย แก้วมาเนี่ยไป
เอาใส่นี่รถ ข้ามไปเรื่อถัง มันอยู่ใต้พุ้น
บ่
น้ำแข็งทับ
น้ำแข็งกับปลาสดข่อยนี่ได้บุ
ฮะ
น้ำแข็งกับปลาสดข่อยนี่ได้บุ
พ่อใหญ่บ่ พ่อใหญ่ลงจักสอบ
อะ จนว่าล้นถัง
ลงสองสอบมั้ง กินกับข้าวเจ้า น้ำตาล เรียบร้อยพี่น้อง กับน้ำพริกกะปิสูตรของเราเอง โอเคครับผม กับเมนูมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตาว่าเฮาได้จักเมนูเนาะ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง อ่ะ แซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้เมนูเด็ดๆ คือบ่ขมอันนั้น เทโลดเถอะ น้ำลายแตก เรียบร้อยพี่น้อง อื้อหือ เมนูเด็ดๆ ไป เดี๋ยวไปจำไปกินข้าวนำกันครับ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอาบน้ำอาบท่าก่อนตาหน่อย บ่ทันอาบน้ำครับ เดี๋ยวเหลือมีแต่แพรว่าอาบเนาะ ไปก่อน สวัสดีครับ